สวัสดีครับ อีหลามาแล้วครับผม เอา ถ่ายคลิปอีหลานะ หลาอุ๋งอิ๋งครับผม มาแล้วอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วครับ
มีไหม
เอ้าคือบ่เปิดประตูเนาะ เอาเรียกเข้าได้บัดนี้ เพิ่นคือปิดแล้วบัดนี้เดี๋ยว
ให้ควายเขาก่อน
ให้เข้าก่อน เร็ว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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยังไงบ่ครับ
บ่คนคนคนเป็นยางบ่ทัน ยางบ่ทันกัน
สวัสดีครับแม่หน่อยครับโอ้ย บัดนี้แม่แต่เฮาขับเองมาเองตัวนี้เฮาอยู่ห้องแอร์ก็มีพ่อเตรียมของแอร์ไว้ทา เย็นอยู่ได้ปะกินรถหลด ผมมีไพ่มีแต่เฮาครับ มาแล้วครับกีฬามาแล้ว
เดี๋ยวฝ่ายคน
บ่โอเคนะไปห้องนี้แล้วครับเด้อครับครับ ครับผม
อุ้ย
เปิดรถไป ห้องสลันเปิดไฟ
คือใส่
โอ้แม่น
เขาคงไม่คุยกับเราหรอก ไปละ อีกสักพักจะลงมานะครับ
อีกสักพัก
มีห้อง
จอดคนเดียวเลย จอดหน้าประตูเลย
เรียบร้อย
เตรียมหัวเขาออกอย่างเดียวเลย
ผู้ใด
หัวรถผมใช่ไหม เตรียมหัวออกอย่างเดียวเลย
รอแป๊บ
นี่ร้านสวัสดิการ
โอ้
สบายดี
สบายดีครับเดี๋ยวนะ
มันมา
โอ้ย น้ำหนาเลยเหรอ
ลำนาแล้ว โอ้นี่ลานสวัสดิการ คือได้มาอยู่ข้างหลังนุบัด
รู้ว่าสิออกเร็วคือบ่จอดทั้งหน้า
ท่านไหนออกเร็วกว่า
ขั้นใดออกเร็วล่ะ
ทั้งใน นูขี่มอไซค์ไป
บ่ได้แล้วรถเขามาเจ้า นี่มันขยับขยายมาได้แล้ว
จักเจ้าของใส่แล้วบัดนี้ติ
กระจายไปได้เลยที่บอกเลย
รถคันใดสิออกล่ะ เอ้ เปิดไฟไว้บัดนี้
เออหนูไม่ได้ล็อกเออหนูล็อกอยู่ อย่าลืมนะอย่าลืมว่าปิดนะเดี๋ยวมาแปะ ไม่ได้รถนะ
น้ำ
แม่คนอุดร
ผู้ไทยนี่จักปีแล้ว
เขาปีที่สอง
เขาปีที่สอง คือว่าเขาปีที่สองปีนี้กับปีที่แล้ว เวทีเครื่องเสียงโอเคก็เก่าวะ พอแล้วว่าเราปรับ นี่ก็เก่านั่นแหละ
คืนฟังนอนอยู่สะเทือน
แม่คนบ้านใดครับ คนอุดร
แม่คนอุดรคนกุจับ
โอ้
อ๋อนี่อยู่ในเมือง
อยู่กุจับ
มาจากอุดรนี่อยู่ในเมืองอยู่ขางโบเบ
บ้านเสือด
บ้านเสือดำ
บ้านเสือ
ำดำดัสกรแม่
อ๋อ
อยู่บ้านเดียวกัน
ดำดัสกร
แยกๆกันจากไม่อยู่นี่แหละ
เออ
เขตติดอยู่น้องสลา
โอ้ พอการเล่าเอา มาไล่
พี่เด็กมาอยู่นี่นะ
อ๋อพี่ชายเป็นเพื่อนเขานี่
โอ้ก็เลยแนะนำ
ก็เลยให้มาอยู่น้ำ
แนะนำมาอยู่นี่ขายของให้เด็กหน่อยนะมันก็ได้
จ้ะ
ก็ได้บ่ล่ะ
กับพ่อใดอยู่พ่อ
เล่าให้ล่ะ
ว่าอยู่บ้านบ่มีแนวเฮ็ด
อืม
อ้ายก็เลยชวนมาอยู่น้ำก็เลยได้ไปมาเฮ็ดเวทีน้ำกันเลย
โอ้ลูกไส้ก็มาเฮ็ดเวที
แม่นจ้ะ
โอ้
เวทีขับรถ
ว่าไก่บ้านเขาไปไหน
เอออากาศดีเว้ยฝนบ่มี
ออกจาก24 โล อุดรไปบ้าน24 โล
24 โลไปกุดจับนะ อ่ะ
เจ้าเป็นคนอุดรบ่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ้ย
ดีใจด้วยนะ รถคันใหม่
รถคันใหม่รถคันใหม่
ขอให้เฮงเฮงปังปัง
แต่ว่าขับไม่เป็น
กลับไม่เปลี่ยน
จำได้ไหมที่บอกว่า อาซิซื้ออันฟอร์จูเนอร์เข้าบ้านฮะ
เออฟอร์จูเนอร์โอ้ได้ฟอร์จูเนอร์อีหลี
ฟอร์จูเนอร์อีหลีบ่แม่นเฟอร์นิเจอร์ได้บัดนี้
เพิ่นเฟอร์นิเจอร์ฟอร์จูเนอร์อีหลี
สวัสดีค่ะ
อ้าววันนี้มีกำลังใจนะนี่
เออ
นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ของใคร
มาเลย
ก็หูอยู่ของใครเอามาให้รู้ไหม
ของหลา
แม่อีเตอร์เอาขอบคุณแม่อีเตอร์
ขอบคุณ
ขอบคุณแม่อีเตอร์ด้วยค่ะได้รับแล้วค่ะ
อันนี้พี่นิสแม่นิสออสเตรเลีย
โอ
โอ้
ยก่อนจะขึ้นเวทีมาแล้วมา
ย อ่า
ว่าท่านใด
อะไรพิเศษ
ปังๆนะ
ว่าท่านใดอันไปใช้มาใช้อันมานแหละ
วันนี้ค่ะ อีหลามารับเชิญที่ศิลปินภูไทยค่ะ
พี่จี้เดี๋ยวพี่จี้ครับรถหายบอกไปน้ำกัน
เออ
แล้วแต่พี่จี้แล้ว
เออ
อ่ะขอภาพหน่อย โอเคปัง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 
อย่าไปขึ้นเวทีครับ
บ่ได้ใส่เองหรอก
บ่ได้ใส่เอง
มีเงินจักบาทกับบ่จัก
เห็นไหมบางบ่
ลองไปเบิ่งก่อนมาพ่อการใช้กว้าง
ไปดูก่อน
ไปครับ ไอ
ห้องโอเคเลยเย็นสบาย
เป็นเพื่อนให้ส่วนตัวเราเลยครับเป็นห้องสำนักงานเลยเปิดแอร์ได้เพื่อนเปิดไว้ให้แล้วไปอะไร
ส่วนตัว ไป ไปเดินไปก่อนก็ได้
ไป เอาลุกดิ
มาหิ้ว
ไหนกี้ไป
ไปแม่
เอา ไปไปไงโอ้คนสวยเลยนี่น่าบ้านไหน
ไปแม่
อันนี้คนไม่สวย
นำทางนำทาง
เออคนบ่สวยอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่ะไอ้กี้สวยตลอดเลย
ระวังขี้ตมนะสิ
เอาแต่ถามอีกแองจี้
ค่ะ ครับให้ได้อยู่
สวยป่ะ
ยังเดินสุด
ระวังกินแถวแล้วมันยังหน่อยเจ้า
<laughs> ระวังทิมเขียวนะ
มันยังจอบสีล้นอยู่แถวกันเลย
หนาวเลยใช่ไหม เนี่ยเขาเสีย เนี่ยสดสด
ผมไม่ได้นั่ง
เซิร์นเซิร์น
เป็นพ่อเขาเหรอมดแดง
เซิร์น เซิร์นเซิร์น
เอาโควี่มาถ่าเลยบอก
ถ่าแล้ว
เออพอพี่เราไปถ่ายแล้ว
เซิร์นเซิร์นเซิร์น
ใส่เลยครับใส่เลยนั่งเดี๋ยวสั่งข้าวให้เอาร้านที่เขากินเมื่อกี้เดี๋ยวสั่งเขาให้
เอา
เออ
ถามบอกพอแล้วไหม
เออเดี๋ยว
แม่มาแล้วหิวเขา
ประสาน เออเดี๋ยวผมประสานพ่อให้
เมื่อกี้เห็นกับเขา
แม่ร้านเก้านั่นแหละ
ต่างเจ้า
ตามด้วยเอาเมนูเมื่อกี้เนาะเมนูเมื่อกี้แซ่บอยู่เพราะการกินแล้ว
บอกเขาแถมสอนมาทำไม
ลูกพ่อก็อิ่มแล้ว
ก็อิ่มแล้วบอกเขาแถมสอนน้ำได้หรอ
เจอกันคลิปหน้าครับ
เอาเจอกันคลิปหน้าแล้ววันนี้ อ่ะ ไปเวลามาหอดโต๊ะ
ปิดแอร์เลยโอ้
หอดห้องแล้ว
ปิดประตูเลย
เจอกันคลิปหน้าเหมือนกันครับผมสวัสดีครับ
อุ๊ยอร่อยมาก